เผ็ดมากไม่ค่อยได้
อ้าวทุกทีให้เคยต้มกินเผ็ดๆก็
กินบะละกอแล้วส้มตำแล้ว
โอ้โห
แล้วไปทำอะไรอ่ะแกะแผ่นเกี๊ยวเหรอ ทำอะไรอ่ะ ทอดขายเหรอ
เขายำแล้วก็ทอดส่งไปที่ยำเลยที่ยำ ทอดเกี๊ยวเลย
เตรียมตัวไปใส่เสื้อขาว
เออ
ไม่นู่นนู่นไปเอานู้นมามีอันนึง
ขายอยู่โรงเรียน เนี่ยตูมตูมฮะเนี่ยคนเนี้ย ที่ตะโกน คนเนี้ย
ลุง
แต่ก็ไม่ใช่พ่อเด็ก
เอารถหนูไปไว้บนนั้นหนูจะกลับบ้านได้ไหม
พ่อเด็กคนนี้ก็พี่น้องกันเหรอเออก็พี่น้องกัน
มีรถไฟฟ้า
มี มี มีรถขวางอยู่
ไปไกลๆแล้ว
ยาทำไมสมบัติยังเยอะนะ
เอารถไปหน่อยส่ง
ขอเขาให้มาสองอย่างเอง ซื้ออย่างเดียว
มึงจะฝาทำไมเนี่ยฮะ
ปาดแล้วใส่นั่นไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ในห้องก็ปาดไป
ไม่รู้กว่าทำไมมันเป็นกองอยู่ดีๆฝาที่มันเละๆอ่ะ
พอ พอก่อนไปเอาไปทิ้งก่อน
คนอะไร
เอาไปทิ้งก่อนทีนึง มันจะปาดให้หมด มันจะปาดให้หมด
ไหนมันนี่ยายหลานทำให้
อุ้ยเดี๋ยวเขากำลังถ่าย
มันปัดปัดมันเอง
ไม่ต้องไม่อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออ จะจะปาดใส่ให้หมดแล้วก็จะเอาไปทิ้ง
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ปาดให้เรียบอ่า
แกอยู่ไหนนะ
ยาไปไหนอ่ะ
ไปบ้านนู้นน่ะ
ไปบ้านนู้น
รถอยู่ที่รถเนี่ย
แล้วเอาไปแล้วเอากลับมาป่ะเดี๋ยวเจ้าไม่ต้องต้องใช้เนี่ย
แก แกอะ